สวัสดีครับ ผมพิชยุทธอัครพงษ์อมรนะครับ หรือรู้จักกันในชื่อ อาจารย์พี่เป้ง หรือว่าดวงจีนพี่เป้งนะครับ สำหรับดวงจีนเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่าไม่เคยเรียนมาก่อนเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยศึกษาหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้มาก่อนเลย ส่วนที่เริ่มเรียนดวงจีนกับซินแสไชยนะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งได้มีโอกาสไปร่วมงานสัมมนา ที่ มีซินแสต่างๆ มากมายหลายๆท่านเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับดวงจีน ปรากฏว่างานในวันนั้นน่ะรู้สึกว่าซินแสไชย โดดเด่นมากในเรื่องการอ่านดวงและทำนายดวง เลยรู้สึกว่า อยากจะสามารถอ่านดวงอ่าน ชะตาของคนได้แบบซินแสไชยครับ ก็เลย มุ่งที่จะเข้าไปศึกษากับซินแสไชยโดยตรง ครับก็ความรู้สึกก่อนเรียนก็ มีประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นบ้างนะครับ เพราะว่าตัวเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย แถมตัวอักษรจีนก็เขียนไม่เป็นด้วย ก่อนเรียนก็โดน ตาม คนอื่นเลยครับ ต้องหัดเขียนตัวภาษาจีนให้ได้ก่อนอ่านออกเสียงให้ถูกต้องก่อน ถึงจะไปเรียนได้ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นประหม่ากลัวว่าจะอ่านไม่ได้กลัวว่าจะไม่เข้าใจ ครับแต่เพราะว่าได้เรียนไปแล้วสักระยะหนึ่งก็ มีความรู้สึกสนุกกับวิชาดวงจีนนะครับรู้สึกมหัศจรรย์กับอักษร8ตัวที่สามารถนำมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวของแต่ละคนคนนั้นได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ครับก็ มันสามารถบอกเล่าเรื่องราวทั้งชีวิตของตัวเขาและคนรอบข้างเขาได้ ก็เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มากครับ ก็หลังจากได้เรียนดวงจีนมาเป็นระยะเวลา2-3 ปีนะครับ ก็ ตอนนี้สามารถอ่านดวงชะตาได้แล้ว จนถึงขั้นว่าสามารถนำไป ดูดวงให้ลูกค้าได้นะครับ ก็ มีรายได้มีชื่อเสียงมาจากตรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ ซินแสไชยมากนะครับ ที่คอยสนับสนุนและให้ความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ถึงแม้มันจะเรียนจบไปแล้วแต่ความเป็นศิษย์อาจารย์ก็ยังมีการ ติดตามคอยอัปเดตข้อมูลความรู้กันตลอดเวลานะครับ ถ้าใครสนใจอยากศึกษาดวงจีนอย่างถ่องแท้ นะครับ ก็เชิญที่สำนักซินแสไชยได้ ยินดีต้อนรับครับ